ข่าวด่วนวันที่ 28 มกราคม 2564 คุณอนุวัฒน์จัดให้แจ้งแล้วกลุ่มนี้เท่านั้นโชคดีได้รับเงินสด 7,000 บาทนะคะ หรือ 3,500 บาท 2 เดือนนะคะ จะเป็นกลุ่มไหนที่ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจให้กับทางช่อง ด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะหรือถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนเราชนะนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เยียวยาจากทางรัฐบาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม่เคยได้บัตรคนจนไม่เคยได้คนละครึ่ง หรือไม่เคยได้เที่ยวด้วยกันนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันแรกนะคะ พรุ่งนี้ไม่ต้องตื่นแต่เช้ามาลงทะเบียนนะคะ ไม่ต้องแบบแหกขี้ตาตื่นมาเลยนะคะ ก็คือทำตัวสบายๆ แล้วก็ อยากลงตอนไหนก็ลงนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดสิทธิ์ นะคะ ซึ่งจะปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ลงภายในวันที่ 12 ก็ได้นะคะ เพราะว่า มันมีหลายกลุ่มที่จะได้เงินเยียวยาตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาฟังคลิปของคุณอนุวัฒน์กันนะคะ ว่าจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะ ว่ากลุ่มใดที่โชคดีได้รับเงินสดนะคะ ไม่ต้องแบบลงทะเบียนคนละครึ่งหรืออะไรยังไง ไม่ต้องสแกนให้ยุ่งยากนะคะ ไปฟังกันค่ะ
เหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาที่ 1. ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีโซเชียลมีเดียเป็นแบบโทรเข้าโทรออกอย่างเดียวไม่สามารถโหลดแอปเป๋าตังแต่อยากจะได้เงินเยียวยา 3,500 บาท 2 เดือนจากกระทรวงการคลังในโครงการเราชนะนะฮะผู้บริหารกระทรวงการคลังคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดให้ คุณพ่อคุณแม่นะครับไปที่แบงก์ของรัฐในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ย้ำครับ 15 กุมภาพันธ์ไปแบงก์ของรัฐนะครับเพื่อไปให้เจ้าหน้าที่ของแบงก์เขาอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนเราชนะให้ โดยที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการโหลดแอปเป๋าตังแต่วิธีการที่จะ เอาเงิน 7,000 บาทเนี้ยมาใช้เนี่ยเดี๋ยวกระทรวงการคลังจะบอกอีกทีว่าเอ๊ะมันอาจจะให้เป็นบัตรไหมอาจจะเป็นคูปองไหมหรืออะไรไงแต่รอ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังจากคุณอนุวัฒน์จัดให้แล้วแบบเขาละอธิบายแบบละเอียดมากๆเลยนะคะบุ๋มก็เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะคะ จะได้แบบเข้าใจกันทั่วหน้านะคะ ยังไงใครฟังแล้วเข้าใจก็ช่วยบอกต่อๆกันนะคะ หรือช่วยกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ยังไงใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่า มีความคืบหน้าของข่าวอื่นจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ